อ๋อ อ๋ออย่างนี้เองเมื่อกี้ตัวตัวลงน้ำ อันนี้ <laughs> อ๋ออย่างนี้เองเหรอเออ อืม แหมหลับดีไหมกลางวัน พอจับหางไม่ได้เหรอ เอ้าอู้แข็งปะนี่ป่ะ โอ้ ลงน้ำ